<laughs> โอเคสวมหมวก รถสายพาน แก้อาการคลืด คลืดคลืด <laughs> แล้วก็มีอาการแบบชักกระตุกด้วยบางทีแบบที่สูงอ่ะแล้วก็มันพอเบรกปุ๊บแล้วก็จะไปต่อกึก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 ไม่ไป เรามาดูอะไรกันว่าเราต้อง จะดูตัวไหนเปลี่ยนตัวไหนบ้าง อันนี้ก็รื้อออกมาแล้ว อย่างแรกที่เห็นนะครับสายพานมีขนาดที่เล็กลงนะครับ บาง พอบางปุ๊บทีนี้ สายพานมันจะเคลื่อนขึ้นไม่สุด ทำให้ท้าย ความเร็วน้อยนะครับเพราะมันมันมันบีบแล้ว สายพานขึ้นไม่สุด แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ที่มันอาการคลืดคลืดคลืด <laughs> ก็ พวกเนี้ยพวกชามพวกเนี้ยมันจะเป็นคลื่นนะครับเนี่ยเหมือนอันนี้จะเห็นเลยว่าตรงนี้จะเป็นรอยที่ใช้ความเร็วอยู่ คันนี้มันใช้ความเร็วที่มันมีอาการอ่ะหกสิบเจ็ดสิบอ่ะแต่ถ้าขี่พ้นไป แปดสิบไปแล้วมันก็หายขี่ไม่ถึงหกสิบก็หายนะครับมันจะเป็นมันจะเป็น คล้ายๆเป็นคลื่นอยู่นิดนึงช่วงความเร็วที่เราขี่ประจำอ่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ฉะนั้น เคสนี้เรา อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะครับเพราะเจ้าของบอกว่าจัดไปเลยช่าง <laughs> อย่างที่สองคือ มันกระตุกอ่ะ ทีนี้เรามาถอดดูตัวนี้กัน เหยียบไว้สักหน่อยก็ดี อ่า นี่ก็ต้องทำความสะอาดเนาะ เพียงอีกอย่างเราดูวันนี้ด้วย ดูร่องสไลด์มันด้วยอ่าอันนี้ยังเขาเรียกว่ายังไม่ตกหลุมนะถ้าคันไหนที่เคลื่อนมาแล้วก็มีหลุมอ่ะ มันจะเป็นสองเสียงเลยปื๊ดมันมันมันจะตกหลุมเนี่ยแต่อันนี้ยัง ยังได้อยู่ไม่เป็นหลุมนะครับเราก็ใส่กลับไป อ่ะก็เราจะมาถอดดูตัวนี้กัน ก็ถอดกิ๊บล็อกก่อน ระวังอย่าให้ดีดหายใช่นะ <laughs> อ่า ทีนี้เดี๋ยวก็ขัดล้างใหม่สักหน่อยนะ อ่าบางทีเนี่ยตัวนี้เห็นไหมบางที ตัวเสาตัวเนี้ยมัน มันฝืด ฉะนั้นเราก็เดี๋ยวทำการขัดล้างนะครับเพื่อให้มันเวลามันจากอ่ะบางทีมันไปค้างอยู่ อ่าแล้วก็ลูกยางตัวนี้ก็ถอดมาแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสียด้วย บางทีเราขี่ๆไปขึ้นเนินขึ้นอะไรพวกนี้แล้วเบรกปุ๊บแล้วจะไปต่อที่มันค้างอยู่ อืม อ่ะเรามาดูว่าเราจะเปลี่ยนอะไรกันบ้างหนึ่ง สายพาน สองชามนอก สาม อ่าชุดชามตุ้มชามเม็ดนะครับแล้วก็เม็ดแท้ แล้วก็อันนี้ ยางคลัดหลัง แล้วเดี๋ยวสายพานอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ามัน มันไปเยอะหรือยังนะ วัดสายพานใหม่กับสายพานเก่าก่อน นี่สายสายพานใหม่นะครับอยู่ที่ วัดได้ที่สิบ สิบแปดจุดแปด สายพานที่เราจะเปลี่ยนได้เท่าไหร่ เหลือสิบเจ็ด เหลือสิบเจ็ดก็หายไปแปดหายไปเกือบสองมิลน่ะเออแล้วทีเนี้ย นี่จะดูร่องรอยของชามเดิม พอสายพานมันบางทีนี้มันก็ เวลามันบีบอ่ะมันบีบให้สายพานขึ้นมาเยอะไม่ได้อ่า ทีนี้ <coughs> อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้ดูแล้วแล้วตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนเพราะ ตัวคลัตช์มันยังมีอยู่นะครับอันไหนที่ที่ยังใช้ได้เราก็ไม่เปลี่ยน เราเปลี่ยนแค่ยางมัน ทีนี้ตัวนี้ที่มันติดนะครับเราก็ทำการเนี่ยกระดาษทรายขัด ขัดนะครับ อ่าเนี่ยพอเรา ขัดอะไรเรียบร้อยก็ นะหล่อลื่นสักหน่อย <laughs> จาระบีรูปนิดๆนะครับนิดๆ นี่ก็ใส่คลัตช์ อ่าเห็นไหมทีนี้มันจะลื่นปื๊ดแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ <laughs> อ่าปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วก็ นี่ก็เอาสปริงเกี่ยวแบบนี้ แล้วแต่แล้วแต่วิธีใครนะ นี่ก็ใส่ เดี๋ยวเราจะเอาไป จับแล้วก็ล็อกให้ทีนึงนะครับ เราก็มาต่อกันชุดชามเม็ดตุ้ม อ่า ก็เม็ด ก็เหมือนที่เคยบอกไปคลิปก่อนนะครับถ้าหายขึ้นแบบนี้ อ่าหายเข้าหาตัวแบบเนี้ย ฝั่งที่เป็นพลาสติกอ่ะอยู่ทางขวา ก็ใส่แผ่น ประกับเข้าไป อันนี้ส่วนตัวผมแบบเนี้ยผมจะใส่ ฝั่งหน้าเสร็จก่อนนะครับ ส่วน ชามนอกของ Airblade นะครับ อันนี้มันเป็นรหัส เค วี บี เก้า ศูนย์หนึ่ง น่าจะเหมือนกับคลิกเก่ามั้ง มันจะมีไอ้ <coughs> ใบพัดติดมาด้วย แล้วก็มี อ่าจะมาแบบนี้เลย ตัวนี้มันจะติดมากับชามนอกเลย หลายคนใส่ชุดหลังก่อนนะครับก็แล้วแต่ เทคนิคของแต่ละคนเนาะ เดี๋ยวเราใส่น็อตฝาแคร้งให้เสร็จเดี๋ยวลอง ไปขี่กันดู <laughs> โอเคสวมหมวก เปิดไฟใส่หมวก <laughs> ก็ พอเปลี่ยนยกชุดแบบนี้การขับขี่มันก็ smooth ขึ้นนะครับ อาการนี้ว่ามันคือคือคือ <laughs> หายไป นะครับ ก็เอามาเป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับการดูแลชุดสายพาน ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ